อู้ <laughs> ฉันตื่น มาจ้ามาพี่น้องจ๋ามื้อนี้ล่ะกินส้มตำส้มตำปลาร้าเฮาเผ็ดๆค่ะ ใส่ฝานเอานะคะ แล้วก็นี่ล่ะคืออยากกินหอย หอย อันนี้หอยโข่งยักษ์เลยจ้ะ ดูสิ เยอะใหญ่มาก แล้วหนูก็ไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้ล่ะต้มใส่ใบบักกูดค่ะ เออเฮ็ดจั่งใดมันก็สิออกคือเขาล่ะ อ๋อ เอามันทำไมไม่ออก โอ้มันก็ฮ้อน โอ้ย อุ้ย จะกินได้ไหมเนี่ย มันจะมาใหญ่แท้ หอยโข่งอย่างว่าใหญ่แท้ กินกินกินตรงไหนมาเนี่ย กินหมดเลยเหรอ พี่น้อง โอ้ย ฉันก็บ่กล้ากินตัวใหญ่ปานนี้เนาะ อืมอืมอืม <laughs> เกิดมาก็บ่เคยกินตัวใหญ่ปานนี้ เอ้านี่กินอืม อืม หวาน หวานดีจ้ะ หวาน หัวมันใหญ่กรอบดี สั่งมาสองโลจ้ะ ไซส์ใหญ่ big big size เลยกับไซส์ขนาดกลาง สี่ร้อยกว่าบาท อืม ปลาร้าอร่อยมาก หอมนัวใส่ปลาร้าอิหล่าพากินได้มั้ยนี่อุ้ย มันก็บ่ออกล่ะบ่ออกก็ดีแต่เราบ่กินดอกหม้องหัน มันใหญ่โพดแม่ล่ะบ่กล้ากินหม้องหันมัน ถ้าเป็นหน่วยน้อยๆตัวน้อยๆสิกินอยู่ อืม อร่อยค่ะ อืม ตรงปกมาก ตรงปกมาก มากๆอืม บ่คาวจ้ะ อร่อย หวาน กรอบ อืม อืม อู้ <laughs> ฉันตื่น ตื่นน่ะ หนูไม่กินหม่องนี่มันเด้ มันคืออหย่างหม่องมันเนี่ยหม่องใส่มันตัวนี้เห็นบ่ บ่กินเด้หม่องนี้ เออ ป๊าด ตรงปกแห้งคัดไซส์บิ๊กเบิ้มเลยจ้ะ อืม ถ้าผู้ใดเคยกินก็สิ กล้ากินตัวใหญ่แบบหมดนี่ดอกจ้ะ แต่ถ้าให้หลาสั่งมาอีกจะเอาไซส์เล็ก อืม อ่ะ ออกมาไหม ก็บอกให้เขามึงเนี่ยอีพอเอ้ย บ่ออกจะออกเนาะ อืม พอออกมาก็มากินเฮือแล้วมัน อืมอืม สดทุกตัวเลยนะ ยัง ยังอ้าปาก เกาะติด กระมังล่างอยู่ ทุกหัวทุกฝาเลย ต้องสั่งกับคนนี้นะ ตรงปกจริงๆ อืม เอา อ่ะมันคือบ่ออกให้หนูล่ะออกไหมลูก เออมันว่าออกเนาะ เสียดายจังเลยตรงนี้มันน่าจะออกหมด โอ้ย อุ้ย เป็นการกินที่สะดุ้งทุกรอบ อืม อร่อยจังเลย อืม เอ้ยนัวปลาแดก ถูกใจด้วยจ้ะ ถูกใจในความใหญ่ของมันแล้วก็ตรงปกแล้วก็คือรสชาติอะหอยอะอร่อยสุดจริงๆเลย ถ้ากินรอบนี้เมื่อรอบหน้าสิสั่งใส่หน่อยมาดอก พอประมาณเท่านี้เนาะ อันนี้มันใหญ่ไป บิ๊กไซส์เลยเนี่ย ผู้ใดที่มากินแบบว่าทั้งยวงมันแบบออกเป็นพะโล้พะเลงสนับก็สิแบบว่าสุดยอดเลย อืมอืมให้เหมือนพี่น้องอยากกินให้เบิ่งซะมั้ยล่ะ อร่อย พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า